ที่แล้วครั้งที่แล้วเท่าไหร่ไม่ใช่มันมีแค่นั้นเลยรถแก๊งหกคันเนี่ย
ใช่อยู่ เดี๋ยวจานรอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์
อีกแล้วเหรอเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ คันนี้น่าจะมีสัก แปดสิบ
ผมว่าราคา โอ้โหแปดสิบเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ผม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 เดาผม
คนจะแย่งกันไหมพี่ว่าคนแย่งกันอันเนี้ย
ปาผมว่าแย่ง
กับอันนั้นแหละกับอัน
ผมว่า ใช่
อันนู้นอะ
ผมว่า Evo น่าจะสูงสุด
ชัวร์ เพราะมันนั่งสี่
ใช่มันเป็นรถสี่แล้วแบบมันคลาสสิกอ่ะ
แต่ แต่แม่งเอาจริงๆอาจจะไม่แพงขนาดนั้นก็ได้เพราะว่า
ใช่
เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ว่ามันเร็วเท่าไหร่นะต้องรู้ต้องต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
นะปัญหานั่นแหละ แต่ยังไงก็จะแรงกว่ารถปกติ
เพราะเขาอ่ะ พี่แขกบอกแล้วว่าเขาจะไม่ลงสเปคแล้วเขาจะให้มันลุ้นเอาตอนประมูลจบเลย
อ่าก็คืออยากได้อันไหนก็อันนั้นเลย
ใช่
อาจจะปกติตอนนี้อันที่สองยี่ก็จะสองสี่หรือเปล่าวะ
ใช่อ่ะ อ่ะรถรถรถทั่วไปตอนเนี้ยสองสี่อาจจะเป็น
สองสี่อาจจะเป็นสองห้าอืม
สองห้า สองห้าสองหกที่แบบ
สองห้า
เร็วกว่าธรรมดา
ใช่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 มันต้องเร็วกว่าอยู่แล้ว
ใช่
อืม ฮ่า หมายถึงถ้าเป็นของประชาชนจริงๆแย่ แปดสิบล้านเอาไหม อ่ะไม่อยู่นะวะ
อยากได้ยินเสียงตอนเบิ้ลเครื่อง
เขาบอกว่าลุ้นทีเดียวเลยตอนจบ เขาไม่บอกด้วยว่าไงอะ
มัน
มัน
สวัสดีครับคุณเอส
เขาอะ
มันไม่
การ์ดเก้าหนึ่งหนึ่งนะ
อ่ะแขกแขกแขกบอกว่า
สวัสดีครับคุณอานนท์สวัสดี
โอ้
บอก
รอบนี้หลายเท่าเลย
เหนื่อยใจอยู่เนี่ย
เงินหาง่ายขึ้นใช่รถไฟฟ้าอยู่
พูดเลยจระแขกเขาเอารถที่เขาชอบเขาเข้ามาเท่านั้นแหละเขาอะ
คนนี้ คนผมเขียวใส่เสื้อแฟม
ต่อ ตัด
คนผมเขียวใส่เสื้อแฟมอ่า
เอาไงอ่ะเดี๋ยวผมไปเจาะกระจกนี้เข้าไปขับกันเลยก่อนแล้วเราสองคน
อ๋อนี่แฟมเหรอ คือมันมีสองแบบอันเนี้ยเท่แบบเป็นกลุ่ม แต่อันนี้คือถ้ามึงได้ขับมึงคือหล่อแบบแบทแบทแมนอ่ะรู้จักแบทแมนป่ะมาดูดิ เนี่ยอันอันนี้คือถ้าใส่ชุดดำแล้วเดินขึ้นไปก็คือแบทแมนเลยเปลี่ยนชุดออกมาลบยำรัตติการเลยเนี่ย
ไหน เนี่ย
มันความเท่แบบ บี เอ็มอ่ะ
แบทแมนเหรอ
เออที่มันคือแบบแบทแมนสีดำดูดิข้างหน้าโลโก้ไม่เห็นแต่ว่าไปโชว์ข้างหลังแบบ
แบทแมน
บี เอ็ม Z สี่ อือหือหือหือ
ชอบเหรอพี่ชอบเหรอ
คือถ้าใช่เลือกซื้อจริงๆอ่ะพี่น่าจะเอาคันนู้น Evo นั่งสี่
ได้ไม่รู้ผมจะเอาอีโว
แต่ว่าถ้าใจถ้าถ้าถ้าจะเอาได้จริงเนี่ยฝั่งนี้แหละมั้งดูดีนั่งสี่หมดเลย
อีโวกับซีวิก ใช่ อีโวอีโวซีวิก
แต่ว่าไม่เอาสรุปก็คือไม่เอาอะไรสักอันเพราะว่ามัน
ทำไมอ่ะ
มันประมูลมีคันเดียวในเมือง <laughs> จะไปไหวไงวะ ประมูลแก๊งอ่ะไหวได้ไงอ่ะ
ถ้ารถแก๊งอ่ะรถแก๊งอ่ะใช่อยู่
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเท่าไหร่ไม่ใช่มันมีแค่นั้นเลยรถแก๊งหกคันเนี่ย
เดี๋ยวจานรอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์
อีกแล้วเหรอเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
ไอ้ดูไม่จูจ้าคนรู้มากมายไม่เอาพอ ดูเฉย
เหยียดเค แต่คันนี้
อยากได้เหรอ
ก็จริงก็อยากได้คันเนี้ย ถ้าจะให้เลือกก็คันนี้แหละ
น่าสนใจนะ
Evolution พี่ว่าน่าจะสัก
น่าสนใจนะ
ห้าสิบล้าน
ราคาเริ่มต้นอาจจะประมาณ หกถึงเจ็ด
จบที่ห้าสิบเชื่อเถอะ
ขึ้นมาก่อน อืม ไม่รู้
คันเนี้ยน่าจะแย่งกันสุดละเพราะมันนั่งสี่แล้วมันดูแบบ แต่รถไฟฟ้าก็น่าสนใจนะเขาว่าเงียบๆแต่แรง
มัน
ราคาด้วย
เออ
เออ
จริงรถไฟฟ้าแต่ก็เฉยๆอ่ะ
ใช่ แต่ว่าไม่ถ้าจะ
ไม่รู้สิ
หรือว่าจริงๆแล้วกูชอบสีดำเฉยๆว่าที่ชี้แต่ละคันสีดำหมดเลย หรือว่าถ้าคันอื่นเปลี่ยนเป็นสีดำก็อาจจะชอบอ้าวหรือเปล่าวะ
<laughs> ก็ใช่ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้พี่
เออแต่อันนี้มันเพราะ Evo นี่มัน Evo พี่ชอบตั้งแต่เด็กละ เมื่อก่อนเล่นเกมรถไม่ค่อยรู้จักรถแต่ว่าจะเลือก Evo ไว้ก่อน Evo Evo ชื่อมันดูแบบแรงดีอะ สวัสดีทุกคนนะคุณผู้ชม คุณคลิป Evo
แล้วไม่รู้ชอบคันนี้เหรอโตโยต้าเนี่ย
โตโยต้าเพราะมันเป็นสีฟ้านี่แหละ พี่ไม่ค่อยชอบอันนี้
แค่นั้นน่ะแค่นั้นน่ะ
อันนี้บอสบอสน่าจะชอบนะดูทรงแล้ว <laughs> สีสีสีฟ้าแต่ตอนแรกอะชอบตรงคำว่าแบบภาษาญี่ปุ่น
แค่นั้นน่ะ แค่นั้นน่ะ
พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องรถนี่ก็คือสีดูรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำก็ไม่แน่คันเนี้ย
อ่า
อืม
อืม
โอ้แต่ว่าไม่รู้ว่าอันไหนเป็นรถประชาชนอะตอนเนี้ย
ก็จะเปิดให้ดูข้างในทำไมไม่ปิดประตู
อืม มันเปิดแบบ
ใช่
เอ้ยอย่าด่าตำรวจวันนี้เหรอวันเอ้ยโทษทีโทษทีไม่มีอะไรลืมไป
สภา
<laughs> เอาตะบาเหรอโทษที
โอ้
พี่ยืมสักยี่สิบได้ไหม
น้อยใจ ฮะทำไมอ่ะ
ล้าน มา
เฮ้ยสวัสดีครับ
เมล่อน
พี่คันนู้นเอาคันดำ เสียงแบบ
เอาตังค์ตรงไหนก่อนนั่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 นเนี่ยไอรอนมา
บึ้นตูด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 เงี้ยเลยอ่ะ
spoil ว่ะ
เอาเขาเบิ้ลให้ดูเมื่อเย็นน่ะ
ตึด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 
โหแล้วดูดิ
เขาเบิ้ลให้ดู
มีภาษาด้วยพี่ตั๊ด
ไม่มาฟังไง
ภาษาอะไรอ่ะ
ว่าอะไรพี่ตั๊ดว่าไปโออะไรอ่ะ
เหมือนเต้าหู้ไงแต่เต้าหู้แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
โอเคอะไรอ่ะ
เอ้ยโอเคโนะหรอ
อ่านไม่ออก
โอเคโนะเหรอ
อุ้ยใช่หรือเปล่าอ่ะภาษาญี่ปุ่นน่ะ
เฮ้ยไม่น่าใช่เอ้ยใช่หรอ ไอ้เหี้ยดูที่เสื้อก่อนไม่ใช่เอ๊ะไม่ใช่โอ้โหถ้าชื่อโอเคโนะคือต้องรีบเลยนะ ต้องเปิดกาชาเลยนะถ้าเป็นรถเขียนว่าโอเคโนะอ่ะ
อีโวแม่งสวย อีโวแม่งสวย
โอ้
ไปยาไปยาพี่
เอ้ยลืมใส่วอ
ถ้าทุกคนอยากรู้เดี๋ยวหนูจะแปลภาษาให้
ไหนลองสิ
แรงออดี้อะนะ
เอ๊ะแปลไม่ออก
ใช่พี่
อาร์เอสสาม
แป๊บนึงนะ
เหรอ ตัวหลังเหรอ
ไอสาม ตัวหลังอ่ะคันสีดำ
เมล่อนเอาคันไหนสภาไม่ต้องหรอมั้ง
ตอนแรก มันนั่งได้สี่คนนะพี่
อ๋อร้านเต้าหู้เต้าหู้
ใช่เต้าหู้มันมันอันเดียวกับกับคำว่าร้านเต้าหู้นั่นแหละ
ทางเช่าทางเช่ายื่น
มันแปลว่ามันเขียนว่าฟูจิวาระ
ทางเช่ายื่นที่คุณน้อยจะเต็มแล้ว
โทฟูช็อป
ถ้าเอาเรื่องเล้าใจต้องอีโว
ใช่ใช่
เพราะว่า
เลยพี่อีโว
ชื่อร้านไง
อ่าอ่าใช่
เสียงโคตรเล้าอ่ะ
ฟูจิวาระ
อืม
คิดอย่างหนึ่งนะคนที่น่าจะมาบูรู้สึกน่าจะเป็น
ฟูจิวาระเต้าหู้ช็อป
เขาเล็งน่าจะเล็งอีโวกันไม่เยอะแหละ
อือหือ แต่พี่ชอบคันหลังมากกว่า
น่าจะโดนหลักๆเลยพี่รถนั่งสี่ใช่ อ่า
อันนี้ครับพี่
อืม
โอ้ยที่ผมเสียงคือกระหึ่มมาก
หรือไม่ก็คือคันนั้นน่ะสองอันเนี้ย
ก็ได้พี่
Z สี่ กับอันเนี้ยแต่ชอบอันนี้มากกว่า
สีแดงสีแดงเสียงดังสุดพี่
ไอ้สองคันที่อยู่ริมนู้นอ่ะอาจจะเป็น
อืม
ใช่
ทำไมกระจกเป็นรอยวะ
สภา
คือ
ได้ยินถึง
อันเนี้ยเหรอ อย่างนี้หนีตำรวจยังไงอะถ้าวุ่มขนาดเนี้ยตำรวจก็ได้ยินเสียงรถเลย เออ ตำรวจแม่งก็ได้ยินเสียงว่าไปทางไหนดีวะเวลาหนีแอบอะไรอย่างเงี้ยโหถ้างั้นนะหนีตำรวจนะรถไฟฟ้าน่าสนใจมากเพราะแม่งเงียบกริบ
เห็นเขาบอกว่าคันไหนไฟฟ้านะคันนู้น
ฝั่ง
เราจะกลัวทำไมในเมื่อแบบตำรวจจับ
อย่า
เฮ้ยเงียบไว้พี่พูดเยอะ กูบ้าไม่ว่าจะคันไหนคนเหลืองพวงมาลัยก็เฟี้ยวสุด
คันไหนนะรถไฟฟ้า
คันนี้ครับครับ
แต่ส่วนมากจะแรงนะ
ไอ้วิทย์อยากได้รถนะเว้ยเฮียแต่เสียง
มันนั่งสี่เลยเหรอ เวอร์มากนะ
คุณปัทวีอันนี้อันนี้นั่งนั่งสี่หมดเลยแถบเนี้ย นี่ก็สี่ นี่เดี๋ยวพาดูอีกใครเพิ่งมานะ นี่ก็สี่ โอ้ยเสียงมัน
ไม่ว่าพี่เนี่ยแต่น้องขับแต่ขับขับไปตกแบบพี่เคยเจอ
มันดังจังวะ
พาลงประมูลได้ปะ
บูดิจี้น้องเกินไป
เนี่ย
ถ้าสมมติว่าปืนถ้าสมมติว่าปืนสี่กระบอกอยู่บนรถสี่มันก็เฟี้ยวอยู่นะ
ทำไมมันดังจังวะ
เงียบ
อืม
เฮ้ยนี่เสียงอะไรอ่ะเสียงรถคันนี้เหรอ
เป็นเราเลยนะ
แต่ถ้าใครอยากขับรถประมูลก็
ใช่เหรอ
เสียงอะไรมันดังแบบตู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 
อันนี้ Z สี่นะ
รวยมาก
เสียงเหมือนเครื่องตัดหญ้าเลย
ใช่เสียงมันจริงๆเหรอ เออได้ยินเสียงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะใช่ดิคันนี้สตาร์ทอยู่คันเดียว
รถรถมันสตาร์ทอยู่รถมันสตาร์ท
เออว่ะเสียงเหมือนรถตัดหญ้าเลย เสียงเหมือนรถตัดหญ้าเลย อันนี้ Z สี่พาดูอีก